หลายท่านสอบถามมานะคะว่าเป็นโรคไตแล้วออกกำลังกายได้หรือไม่นะคะโรคไตระยะที่หนึ่งระยะที่สองระยะที่ สาม เอ นะคะท่านมี จี เอฟ อาร์ นะคะที่สูงอยู่แล้วนะคะท่านสามารถทำทุกอย่างได้ปกติเลยส่วนไตระยะ สาม บี ไตระยะสี่ ไตระยะห้านะคะ จี เอฟ อาร์ เริ่มต่ำลงแล้วนะคะถ้าท่านอยากที่จะออกกำลังกายนะคะแนะนำออกกำลังออกกำลังกายเบาๆเช่นเดินปั่นจักรยานจ็อกกิ้งเบาๆแบบนี้ค่ะอาจจะทำ สัก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีต่อวันนะคะในหนึ่งอาทิตย์ท่านอาจจะออกกำลังกายสัก สามสี่ ครั้งต่ออาทิตย์แบบนี้ล่ะ ครั้งละ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะให้ร่างกายได้มีการสูบฉีดหัวใจเต้นทำงานหนักหัวใจทำงานสูบฉีดเลือดอย่างเงี้ยค่ะแต่ท่านใดนะคะที่รอทำเส้นฟอกไตหรือท่านใดที่มี จี เอฟ อาร์ น้อยๆนะคะพยายามอย่าออกกำลังกายหักโหมนะคะเพราะว่าการที่ท่านออกกำลังกายหักโหมมากๆนะคะจะทำให้ร่างกายของท่านมีการสลายกล้ามเนื้อนะคะการที่ร่างกายสลายกล้ามเนื้อออกมานะคะจะทำให้ค่า creatinine ของท่านสูงขึ้นได้นะคะก็คือสรุปว่าโรคไตทุกระยะท่านสามารถออกกำลังกายได้นะคะส่วนไตระยะที่หนึ่งระยะที่สองระยะ สาม เอ ท่านอาจจะออกได้แบบหลากหลายมากขึ้นออกแรงได้เยอะหน่อยนะคะเพราะว่าค่าไตของท่านยังเหลืออีกเยอะ จี เอฟ อาร์ ของท่านยังยังสูงสูงอยู่ระยะ สาม บี ระยะที่สี่ก็ได้ระดับหนึ่งได้แบบกลางๆนะคะอย่าหักโหมมากมายนะคะดูตัวเองก่อนว่ามีปัญหาเรื่องหัวใจร่วมด้วยหรือเปล่านะคะส่วนไตระยะที่ห้าหรือท่านที่กำลังรอทำเส้นฟอกไตนะคะให้ออกเบาๆเดินหรือปั่นจักรยานแบบนี้ค่ะ ออกเบาๆเบาๆแต่ขอให้ต่อเนื่องนะคะถ้าท่านทำได้ ทุกวันนะคะก็จะดีมากนะคะแต่ขอให้แบบเป็นเบาๆนะคะโยคะ โยคะเดินปั่นจักรยานเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องดูปัจจัยหลายอย่างนะคะเพศวัยอายุค่าไตของท่านปัจจุบันเป็นอย่างไรนะคะเอามาประกอบกันแล้วก็พิจารณานะคะว่าตัวเองจะสามารถออกกำลังกายแบบไหนท่านชอบออกกำลังกายแบบไหนก็เน้นย้ำนะคะว่าไตระยะท้ายๆค่าการทำงานของไตเหลือน้อยๆอย่าหักโหมนะคะเพราะการที่ท่านหักโหมร่างกายจะมีการสลายกล้ามเนื้อทำให้ค่า creatinine ของท่านสูงเพิ่มมากยิ่งขึ้นอย่างรวด